ค่ะ
กินแล้วครับ
อันนี้พี่ยาวเป็นตะเบิงนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ยาวน่ารัก
พ่อเดี๋ยวถามเนี่ยถามเนี่ย
กำลังสิเดินทางกลับ
เจ้าเลือดแตกเลยในข้างเจ้าไหม
แม่
ผมพักอยู่กับบ้านผู้หน่อยประธาน
ฮะ นวดวันนั้น
ครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นลม
พี่ยาวนะคะ เป็นตะเบิงนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ
เอาพ่อ JO2 ใช่ไหมนี่ครับ
อันนี้เป็นเซเลบริตี้นะคะ ต้องเกาะติดชีวิตพี่ยาวนะคะ
แดงจึงครึ่งอีกนะ
สุดๆเลย
เอาตอนนี้
ค่ะ
เท่ไม่เท่ดู
ครับผมฝาก
ใส่แว่นข้างเดียว
สังเกต
ค่ะ
เอา
ไม่ใช่ว่าหายนะจงใจ
ค่ะ
ผ่าข้างเดียวครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ อาจารย์กบค่ะ อาจารย์กบ JO2 Official ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
นี่เซเลบริตี้
ใส่ไอ้กระจก
ด้วยค่ะ
อันนี้พ่อโจยังไม่เห็นเลย
JO1 Official
เดี๋ยวไม่ได้เห็นเลย
เมื่อคืนไม่สังเกต
น้องน่ารักมากเลย ใช่ น้องน่ารักน่ารัก
ตอนนี้มองเห็น
ก็เมื่อวานวันเกิดเนาะ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงครับ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกรางวัลเลขท้ายไม่เอาจะเอารางวัลที่หนึ่ง
JO2 ทุกคน
กันครับ
เนี่ยจะได้กับฝากทุกช่องนะครับ อันนี้ก็หมอสีหมอลันนะครับ JO2 Official อันนี้ก็
ครับผมเสียดาพาลุย JO2 Official ครับ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
บิ๊กจอน JO2 Official
นะครับ
ค่ะ อาจารย์กบ JO2 Official ค่ะ
ทิศตรงมักเลาะ JO1 Official ครับ
เอานี่ครับ
อันนี้ยาวเป็นระเบิดรับเปิด Official
เอาเจ้า
เย้
เอาช่องนี้ครับ
บุรี JO1 Official
นี่ครับ
เสียเอ JO1 Official
เอาพี่สองฝากไหมครับ พี่สอง JO1 Official เขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
โอเคครับพบกันในคลิปใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอส่ง FC ในสวัสดีครับติดตามในคลิปต่อไปครับ
ค่ะ
ไปอย่าท้อนะครับ
ค่ะ
6 คนนะครับ
ก็ฝากช่อง
200ครับ
อาจารย์กบ JO2 Official ด้วยนะคะ
ออฟพิจิตรนะครับชื่อเต็มๆเลย
ฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ โอเค ค่ะ
ไม่นึกว่าป๋าหนวดจะทำแบบนี้
นี่ชีวิตครอบครัวสาวน้อยเนาะ อยู่กัน
ขออนุญาตเด้อป๋า
มีความสุขน่ารักมาก
ขออนุญาต
ค่ะ
ทำปกหน่อยขออนุญาตทำปกหน่อยขออนุญาตทำปกหน่อยเอาใส่แว่นดิใส่แว่นดิ
ค่ะ
location อย่างนี้
อย่าลืมนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ หลังบ้านนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยมาเรียนหลักสูตรนี้กับอาจารย์โจนะคะ
เอามา
ดังได้มี
ขอภาพตรงนี้จะให้คนนี้เศร้า
ติดตามมา
ครับ
จะติดตามดูแล
เอาแบบคนนี้เศร้า
มา
นะคะ มีดูแลช่วยเหลือหลังบ้านด้วยนะคะ
นั่ง พี่หนวดมานี่ครับพี่หนวด
สุดยอดมากค่ะ
ป๋านั่งนี่ก็ได้
ประธานห้าง
นะครับ
พี่